การเฝ้าระวังเรื่องของการป้องกันปัญหาด้วยเจตนาที่ดีอาจจะสร้างพนังข้างเขื่อนกันคลื่นตามชายหาดแต่ไม่มีปัญหาตามมาสิฮะเป็นปัญหายาวนานที่ถกเถียงกันไม่จบเพราะตั้งใจจะมากันปัญหากัน คลื่นมาซัดเขื่อนซัดชายฝั่งแต่ไปสร้างปัญหาใหม่นะครับคุณวิภาพรเพราะไปสร้างที่ไหนจุดนั้นเนี่ยน้ำไม่ซัดฝั่งก็จริงมันไปซ้ออีกที่หนึ่งแล้วซ้อไปซ้อไปเนี่ยกลายเป็นปัญหามากกว่าเดิมอีก
ค่ะ ค่ะก็เลยเป็นเรื่องที่ในระดับพื้นที่เขาทำวิจัยชุมชนเลยค่ะเพื่อจะวิเคราะห์ว่าที่ไปสร้างกำแพงกันคลื่นมันกัดเซาะจริงๆไหมหรือว่าจริงๆมันเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพชายหาดเดี๋ยวพอหมดลมมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะจุดหนึ่งที่คุยเรื่องนี้กันเยอะก็คืออ่าวบ้านดอนทะเลจำกันได้นะคะสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ ครับ
ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวว่าไม่อยากจะให้สร้างเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าเสียงของชาวบ้านจะได้ยินถูกได้ยินนะคะเพราะว่ากรมโยธาสั่งยกเลิกโครงการค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เราโฟกัสกันหลายเรื่องค่ะแต่ว่าก่อนอื่นชวนคุณผู้ชมไปดูมาตรการระดับชุมชนในการป้องกันโควิด -19 กันก่อนช่วงนี้ถ้าหลายท่านติดตามข่าวจะพบว่าในพื้นที่ภาคเหนือค่ะมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันในระดับชุมชนท้องถิ่นเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายชุมชนเลยค่ะดังนั้นชุมชนก็เลยต้องลุกขึ้นมาตั้งการ์ดสูงๆกันอีกรอบหนึ่งป้องกันการระบาดของโควิด -19 จุดหนึ่งพาคุณผู้ชมไปชมภาพที่อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะคะตลาดชุมชนสำคัญค่ะตอนนี้ที่นั่นก็เลยมีมาตรการป้องกันโควิดเพื่อจะให้ตลาดนัดนั้นสามารถขายต่อได้เป็นเศรษฐกิจของคนในชุมชนได้ต่อเนื่องนะคะติดตามมาตรการที่นั่นกับทีมเมืองสวด Channel ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องจากอำเภอบ้านหลวงครับ การนัดวันจันทร์การนัดการเมืองบ้านหลวงครับ วันนี้ปากก้าแม่ก้าทุกคนนะครับ ได้เข้าไปตรวจ ATK ที่โรงพยาบาลบ้านหลวงนะครับ ได้ผ่านนะครับสีเขียวๆนะครับ คือตรวจผ่านทุกร้านค้านะครับ แล้วก็เจิญแอลนะครับ ทุกวันจันทร์ตั้งแต่บ่าย2 โมงเป็นต้นไปนะครับจนถึง2 ทุ่มนะครับ ก่อนเข้าตลาดครับ มีจุดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มีจุดล้างเจลแอลกอฮอล์ฟรีแต่ข้อมาตรการคือขอให้สวมหน้ากากนะครับ ทุกครั้งนะครับก่อนจะเข้าตลาดนะครับ อันนี้เข้ามาได้นะครับ
เป็นมาตรการพื้นฐานกันไปแล้วนะคะเอามาให้ดูกันเช้านี้เพื่อจะบอกว่าระดับชุมชนตอนนี้วางใจไม่ได้ค่ะมันกลับมาอีกแล้วโควิด -19 ดังนั้นกาดต้องยกสูงกันอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนอีกจุดหนึ่งขยับไปดูในพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่ค่ะหลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จนเกิดเป็นคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่จุดนั้นนี่เป็นตลาดค้าส่งสินค้าขนาดใหญ่ของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วมีการกระจายผู้ติดเชื้อไปหลายจุดด้วยเพราะว่าตลาดคนก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์เดินทางเชื่อมโยงกันนะคะตอนนี้ท้องถิ่นก็เลยพยายามหาวิธีการแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่เพราะผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นคืออยากจะเบ่งเตียงเพิ่มอะค่ะก็เลยมีการเตรียมศูนย์แยกกักชุมชนเป็นการทำงานร่วมกันในระดับพื้นที่นะคะจุดหนึ่งค่ะคุณเจริญชัยตรีธนกิติปักหมุดรายงานภาพนี้นะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตดอยสะเก็ดค่ะ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ คุณเจริญชัยบอกว่าตอนนี้อปท.หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เขากำลังหารือกันแล้วก็เตรียมสถานที่เปิดศูนย์พักคอยชุมชน Community Isolation จุดนี้มาแล้วค่ะ ตั้งใจจะทำเป็นศูนย์พักคอยเพื่อรองรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะคะ เห็นบอกว่าตอนนี้แบ่งมาได้ 50 เตียงรองรับสีเขียวก็คือผู้ติดเชื้อเบื้องต้นเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเป็นมาตรการในการที่จะแบ่งเบาภาระโรงพยาบาลสนามของเชียงใหม่แล้วก็ดูแลคนในพื้นที่ด้วยนะคะ